ปกติเวลาเราเศร้าเรามีความดื่มด่ำกับความเศร้าใช่ไหม อ่าแต่ว่าในกรณีเนี้ยเราจะต้องค่อยๆฝึกที่จะเฉยกับมัน เหมือนเวลาเราดูละครดราม่าจริงๆละครดราม่าหรือซีรีส์ดราม่าเนี่ยมัน มันสนุกตรงที่เราดราม่ากับมันด้วยแต่ว่าอารมณ์ของการทำสมาธิมันคืออารมณ์ของการเฉย คือเขาดราม่าเราไม่ดราม่าด้วย ถ้าหนูเจออารมณ์เศร้าเวลานั่งสมาธิเฉยได้ไหมถ้ามันยังไม่ได้หาที่เกาะหน่อย จะเป็นอยู่กับลมหายใจก็ได้เข้าออกเข้าออกเข้าออกจะอยู่กับภาพที่เรานึกก็ได้อยู่กับเสียงคำภาวนาก็ได้เพื่อให้มีตัวเกาะ มันจะได้ก้าวข้ามแต่ถ้าเมื่อไหร่หนูใช้แรงพยายามดึงเช่นอ่ะอันนี้มันเศร้าเศร้ามือนี้นะสมมติเศร้ามือนี้อันนี้เป็นไม่เศร้าอ่ะเป็นกำลังจะเฉยๆเนี่ยถ้าหนูแบบมันเศร้ามากมันกำลังดึงเนี่ยแล้วดึงดึงดึงอย่างเงี้ยมันฝืน ไม่ต้องพยายามไปดึงกันมากเพราะดึงกันมากเดี๋ยวหนูจะกลายเป็นความเครียด แล้วจะรู้สึกแย่กับตัวเองว่าทำไม ไม่หายเศร้าสักทีเศร้าก็เศร้าไปก็แค่รู้ตัวแล้วก็เริ่มใหม่